สรุปไม่ดังนะครับ เทอร์โมตัวนี้ขาดเลยนะครับตัวหนึ่ง ก็ 1.7 นะครับ 1.74 นะครับ ถือว่ากาปายังใช้ได้อยู่นะครับ ก็เป็นอันเสร็จร้อยนะครับติดแล้วนะครับ อันนี้เบอร์1นะครับ เบอร์2นะครับ เบอร์3ครับก็สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Mr. M DIY นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแบ่งปันนะครับแนะนำวิธีการ ซ่อมพัดลมเบื้องต้นนะครับ เช็คอาการเสียซ่อมเบื้องต้นนะครับ ซึ่งพัดลมตัวนี้นะครับทางด้านเจ้าของเขาได้แก้ไขมา เบื้องต้นแล้วนะครับเพราะว่า ทีแรก แกนมันไม่หมุนนะครับทางด้านเจ้าของก็ แกะนะครับแกะใบแกะฝาครอบออกแล้วก็หยอดน้ำมันนะครับ ก็หลังจากนั้นก็ใช้ไปไม่กี่วันนะครับ พัดลมก็ฝืดอีก ไม่ติดนะครับเปิดก็ไม่ติดแล้ว แล้วก็ เอาไม้ผมซ่อมให้นะครับ การตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ ฟังเสียงก่อนนะครับเสียบปลั๊ก แล้วก็กดสวิตช์นะครับเบอร์ไหนก็ได้นะครับ เสียงเงียบเลยนะครับไม่มีเสียง เสียงเงียบนะครับ ถ้าสมมุติว่ามีเสียงงำนะครับเสียงงำ อาจจะเป็นคาปานะครับ ที่อาจจะ มีปัญหานะครับแต่ในกรณีนี้นะครับเสียงเงียบเลยนะครับไม่มีเสียงงำนะครับ ก็สันนิษฐานได้2อย่างนะครับขดลวด ในตัวมอเตอร์นะครับเผาหรือขาด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันจะมี เทอร์โมนะครับเทอร์โมอันเล็กๆนะครับ เพื่อตรวจจับวัดอุณหภูมิมอเตอร์นะครับ ถ้าความร้อนของมอเตอร์ร้อนเกินนะครับตัวเทอร์โมมันจะขาดการทำงานเลยนะครับ ทำให้ไฟไม่เข้าไปเลี้ยงนะครับ แล้วก็ ประมาณ2อย่างนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับดูสายไฟนะครับเช็คสายไฟ ตัวสวิตช์สายไฟว่าขาดไหมอะไรแบบประมาณนี้นะครับแต่อันนี้ผมสันนิษฐานไว้2กรณีนะครับ มอเตอร์เผากับเทอร์โมขาดนะครับ ก็เดี๋ยว อันนี้เราก็เปิดสวิตช์เองครับไม่มีเสียง ก็ ปิดนะครับ เราจะมาแกะนะครับแกะด้านในดูด้านในกันนะครับ ส่วน ดำๆนี้นะครับคาปานะครับเก็บประจุไฟนะครับอันนี้ผม เดี๋ยวลองเช็คด้วยนะครับแต่สันนิษฐานว่าน่าจะไม่เสียนะครับ ก็ต้องแกะดูนะครับ ก็ขันน็อตนะครับ4ตัวนะครับ เป็นไขควงนะครับ ค่อยๆดึงนะครับ ก็เทอร์โมนะครับ จะอยู่ ในชุดนี้นะครับอันเล็กๆเหลี่ยมๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูขดลวดกันก่อนนะครับ อันนี้ก็ถอดมอเตอร์ออกมานะครับแกน ก็ตรวจสอบเบื้องต้นก็ ดูแล้ว ก็เดี๋ยวเรามาเอา เทอร์โมนะครับมาวัดดูนะครับ ว่าขาดไหมนะครับ ครับก็หลังจากที่ผม ถอดดู ขดลวดนะครับที่มอเตอร์นะครับก็ไม่มีรอยไหม้นะครับ แล้วผมก็ตัด ตัว เทอร์โมออกมานะครับ เพราะว่าอยู่ด้านในนะครับวัดไม่ได้นะครับกลัวจะ สายจะขาดอีกนะครับก็ตัดออกมานะครับ ก็เดี๋ยวเอามาลองวัดดูนะครับ ครับก็ค่าของเทอร์โมนะครับ อยู่ที่135องศานะครับ250โวลต์2แอมป์นะครับ เดี๋ยวเรามาวัดกันนะครับโดยผมจะ รอยตัดนะครับเปิดปลายขั้วนะครับเปิดปลาย ปอกออกนะครับ ก็จะใช้มัลติมิเตอร์วัดนะครับ แต่สมมุติว่ามันขาดนะครับเสียงจะเงียบนะครับถ้าไม่ขาดเสียงของมัลติมิเตอร์จะดังนะครับ ก็ขั้วไหนก็ได้นะครับเป็น2ขั้วเลย ไม่ดังนะครับ เทอร์โมตัวนี้ขาดแล้วนะครับตัวหนึ่ง เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนสายเทอร์โมตัวนี้นะครับ ครับก็เทอร์โมอันนี้ผมก็สั่งมาแล้วนะครับ ก็135 องศา 2M 250 โวลต์นะครับเหมือนกันนะครับ ค่าเท่ากันนะครับแต่คนละแบบกันนะครับ ผมหารุ่นนี้ไม่ได้นะครับก็เลยเอา แบบนี้มาแทนนะครับ ก็ค่าเท่ากันนะครับ135 องศา 2M 250 โวลต์นะครับเดี๋ยวเรามา บัดกรีนะครับบัดกรี เทอร์โมตัวนี้ครับกับมอเตอร์นะครับ ที่ผมได้ตัดออกมานะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็หาที่จัดเก็บนะครับ ครับก็หลังจากเราบัดกรีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาประกอบมอเตอร์กันนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเทอร์โมนะครับแล้วก็ ประกอบมอเตอร์กันเลยนะครับ ครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาวัด ตัวคาปากันนะครับ ว่ายังใช้ได้อยู่ไหมนะครับคาปา ก็ ตั้งค่าย่านวัดนะครับ ก็เครื่องหมายตัวนี้นะครับ บางรุ่นก็เป็นแบบ ตัว U นะครับอันนี้เป็นเครื่องหมายแบบนี้นะครับ ก็ ค่าเดิมมัน 1.8 นะครับเดี๋ยวเรามาวัดค่ากันนะครับว่าอยู่ที่ 1.8 ไหมนะครับ เผื่อไฟมันค้างอยู่นะครับ ครับก็ 1.7 นะครับ1อันนี้ 1.74 นะครับ ของเดิม 1.8 นะครับก็ใช้ได้อยู่นะครับ เราไปประกอบกันเลยนะครับ ก็ประกอบเสร็จแล้วเรามาเปิดสวิตช์กันนะครับเสียบปลั๊ก ก็เป็นอันเสร็จร้อยนะครับติดแล้วนะครับ อันนี้เบอร์ 1นะครับ เบอร์ 1เบอร์ 2นะครับ เบอร์ 3ก็เสร็จแล้วนะครับ ไม่ได้มีฝาครอบแล้วก็ใบพัดรองนะครับก็อยู่ที่เจ้าของเขานะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดทิ้งไว้นะครับดูการทำงานของ พัดลมนะครับของมอเตอร์นะครับมีอะไรผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่านะครับแต่อย่าเปิดทิ้งไว้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับก็สรุปนะครับ มอเตอร์ตัวนี้นะครับพัดลมตัวนี้เทอร์โมขาดนะครับ เทอร์โมวัดอุณหภูมินะครับ ผมสันนิษฐานว่าแกนฝืดนะครับ พอแกนฝืดแล้วก็ทางด้านเจ้าของก็เปิดเสร็จแล้วมันฝืดแล้วก็หยอดน้ำมันใหม่ แล้วก็กลับมาฝืดอีก พอแกนฝืดมากๆนะครับอุณหภูมิความร้อนของมอเตอร์นะครับ มันร้อนเกินนะครับแล้วก็ทำให้เทอร์โมขาดนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็ต้องไปดูที่แกนมอเตอร์อีกนะครับว่า จะฝืดไหมนะครับ แล้วก็หยอดน้ำมัน ทำอะไรให้เรียบร้อยนะครับมีตามดไหมนะครับ ก็หลักการง่ายๆนะครับพัดลมทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับใช้หลักการเดียวกันหมดนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับ ไม่ คาปาก็เทอร์โมหรือ สาย เผานะครับ 2-3 อย่างนี้นะครับ ก็ไล่แบบที่ผมไล่ไปเลยนะครับไม่ยากนะครับทำเองได้เลยนะครับ ขอแค่มีมัลติมิเตอร์นะครับ ถ้ามีหัวแรงด้วยได้ยิ่งดีนะครับแต่มัลติมิเตอร์คือ สำคัญเลยนะครับต้องมีเพื่อใช้ในการวัดค่านะครับ ก็ซื้อมาติดบ้านไว้นะครับ อันนึงไม่กี่ร้อยนะครับ เผื่อได้วัดค่าวัดอะไรต่างๆนะครับ ทางการไฟฟ้านะครับ ก็ซื้อมาติดบ้านไว้เลยนะครับในแอปเยอะแยะนะครับ ก็ผมจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดถูกใจ กดแชร์ให้ช่องกับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ